ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันกับช่องตี้ติ๊กรถมือ2ครับวันนี้เรียวๆเลยนะครับรถเข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาเลยนะครับวันนี้นะ เข้าปุ๊บนะครับผมลงให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนเลยนะครับตัวนี้เป็นเจ้า Corolla Altis นะครับ 1.8G นะครับตัวนี้นะครับรถไม่เคยติดแก๊สวิ่งแค่ 170,000 กิโลนะครับรถคันนี้เป็นปี 2006 นะครับตัวท็อปสุดนะครับท็อปของท็อปนะตัวนี้เป็นคู่เบาะหน้านะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับเป็นตัวพิเศษเลยนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปชมโดยรอบคันอีกทีนะครับโอเคครับ
รถเข้าใหม่นะครับ Toyota Corolla Altis 1.8G นะครับตัวท็อปสุดนะครับปี 2006 นะครับท็อปของท็อปนะครับตัวนี้ เบาะนะครับเป็นเบาะคู่หน้า คนขับนะครับปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้สภาพโดยรวมสวยมากๆนะครับรถ สีสวยเงาฉ่ำเลยนะครับผมมีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับผม โดยรวมสวยมากๆนะครับ สีนี้สีหายากเลยนะตัวนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสีนี้นานๆจะมีมาทีนะครับ บอกเลยนะครับว่าสวยแน่นอนครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ รอบคันนะครับว่าสภาพสวยแค่ไหนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ชมมันก่อนนะครับ สีสันเงาสวยเลยนะครับ ใครหาอยู่คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมตัวท็อปสุดนะครับ 1.8G นะครับปี 2006 ท็อปของท็อปเลยนะครับเบาะไฟฟ้านะครับตัวนี้นะ ทีเด็ดเลยนะครับข้างหน้าสวยเลยนะครับผม เดี๋ยวให้ชมนะครับเดี๋ยวให้ชมด้านข้างนะครับผม
นี่นะครับด้านนะครับรอบคันนะครับให้ชมกันก่อนนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับซ้ายขวาด้านซ้ายด้านขวานะครับวันนี้นะครับเรียวๆให้ชมกันก่อนเลยนะครับ ถือว่ารถเข้ามาเพิ่งล่าสุดเลยนะครับ สวยอย่างนี้ต้องรีบลงให้ลูกค้าได้ดูกันก่อนนะครับเพราะว่า รถสวยๆนะครับใจร้อนนะพ่อค้าอยากให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนนะครับ ว่ารถสภาพนี้นะครับใครที่หาอยู่รับรองไม่ผิดหวังนะครับ นี่ครับสภาพสวยเลยนะครับผม รอบคัน
ครับแผงประตูนะครับผมสภาพสวยมากๆนะครับ สภาพนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับสวยมากๆครับผม นี่ครับระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผม พวงมาลัยนะครับสวยมากนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมปรับที่พวงมาลัยได้เลยนะครับผมดูนะครับ ลายไม้สวยๆเลยนะครับผมยังสวยนะพวงมาลัยไม่มีแทบไม่มีริ้วรอยนะครับผม ตัวนี้นะคอนโซลนี่สวยมากเลยครับผมไม่มีรอยไม่มีแตกหักนะครับ จอเปลี่ยนวิทยุเป็นจอให้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้นะครับ เนี่ยครับด้านข้างแผงประตูสวยมากๆนะครับ เกียร์ขั้นบันไดนะครับสวยกิ๊บเลยนะครับพร้อม แอร์ดิจิตอลนะครับผมตัวนี้นะไม่ผิดหวังแน่นอนครับสวยมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับเบาะนะครับนี่ครับ เบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้านะครับ เฉพาะตัวท็อปที่สุดนะครับผมของ Altis นะครับถึงจะมีรุ่นนี้ให้นะครับนี่ครับ ภายในสวยกิ๊บเลยนะครับผมเบาะหนังเดิมๆนะครับผม สวยสะอาดแน่นอนครับนี่ครับ พรมเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับตัวนี้ นี่ครับ พรมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับสวยจริงๆครับผม ตัวนี้ครับฝาก เดี๋ยวชมด้านท้ายกันนะครับด้านหลังนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับสวยๆเลยนะครับ โอเคครับ
นี่นะครับ ท้ายฝั่งนี้นะครับผมด้านหลัง สวยนะครับมุมไหนก็สวยทั้งทุกมุมนะครับคันนี้บอกเลย สวยจริงนะครับไม่จกตาแน่นอนครับผมเพิ่มเดิมหมดทุกอย่างนะครับ เบาะหนังเดิมทุกอย่างนะครับผมนี่ครับให้ชมเลย นี่ครับ ด้านหน้าประตูแผงประตูฝั่งซ้ายนะครับคนนั่งนะครับ สวยจริงครับตัวนี้นี่ครับ นี่ครับ บอกเลยนะว่าคันนี้นะครับขับดีนะครับช่วงลงช่วงล่างดีนะครับเกียร์เกอร์ดีหมดนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานครบทุกอย่างนะครับ สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับผมตัวนี้นะเนี่ยครับ ให้ชมกันก่อนครับ สวยเลยสวยจริงๆสวยมากๆนะครับ นี่ครับโอเคครับ นี่นะครับสภาพ นะครับด้านหน้านะครับห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับผมตัวนี้ นี่นะครับคานเดิมเพจเดิมครบทุกอย่างนะครับผมสภาพสวยกิ๊บเลย นะครับเครื่องเดิมๆแห้งๆนะครับผม ไม่เคยเปลี่ยนเครื่องไม่เคยติดแก๊สนะครับรถเดิมวิ่งแค่170,000นะครับ วิ่งน้อยมากๆนะครับเจ้าของดูแลดีจริงๆครับคันนี้นะครับเพจและอยู่ครบนะครับผมตัวนี้ นะครับ เบ้าชงเบ้าโชคนะครับเดิมทุกอย่างนะครับผม เครื่องแห้งๆสวยๆเลยนะครับผมตัวนี้นะ สมบูรณ์นะครับวิ่งดีมากนะครับผม เกียร์นะครับ เข้า smooth นะครับไม่มีรอนะครับผม ตัวนี้เครื่องนะครับไม่ดันนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ สวยมากๆนะครับผมตัวนี้โอเคครับเดี๋ยวไปดูด้านท้ายนะครับ นี่นะครับด้านท้ายสวยๆเลยนะครับผมนี่ ครับเดี๋ยวให้ชมด้านท้ายกันก่อนนะครับผมสวยๆเลยนะครับ นี่ครับภายในสะอาดเลยนะครับผมกว้างขวางแน่นอนครับตัวนี้นี่ครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านท้ายนะครับผมนี่ครับ นี่ครับแผ่นไม้นะครับเดิมๆสวยๆใสๆเลยนะครับผมนี่ครับรอยอาร์ครอยอะไรโรงงานอยู่ครบหมดนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านท้ายนะครับ นี่ครับเปิดแผ่นขึ้นดูนะครับ นี่ครับเดิมๆเลยนะครับผมไม่เคยเจาะแก๊สนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับท้ายเดิมทุกอย่างนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับแม่แรงอยู่ครบนะครับประแจขันอยู่ครบนะ ล้อนะครับยางอะไหล่ไม่เคยถอดนะครับเนี่ยครับ เนี่ย ยางปี06ตรงรุ่นตรงปีนะครับไม่เคยถอดนะครับ นี่ครับสวยกิ๊บเลยนะครับ ยางแนวเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับผมตัวนี้นี่ครับ อยู่ครบหมดนะครับนี่ครับรอยอาร์คนะครับ สวยจริงๆครับคันนี้ ท้ายเดิมๆเลยนะครับผม สวยมากๆนะครับผมครับ เดี๋ยวดูรถก่อนรถมา โอเคครับก็ทั้งหมดนะครับคันนี้นะครับผมรายละเอียดให้ทราบนะครับผมตัวนี้นะ เป็นเจ้า Corolla Altis 1.8G นะครับผมตัวนี้เป็นปี 2006 นะครับรถคันนี้ไม่เคยแก๊สวิ่งแค่ 170,000 กิโลแท้นะครับผมบอกเลยว่าแท้นะครับคันนี้นะครับสภาพสีภายนอกนี่ตีให้ 90% สวยฉ่ำเดิมจากโรงงานเลยนะครับผมภายในนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหน้านะครับปรับไฟฟ้าเป็นรุ่นพิเศษนะครับเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ภายในเป็นเบาะหนังเดิมสวยกิ๊บเลยนะครับทั้งแผงประตูข้างหน้าหลังครบสมบูรณ์หมดนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวง multifunction นะครับผมพวงมาลัยนะครับปรับพวงมาลัยได้เลยนะครับผมตัวนี้รถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าสภาพสวยมากนะครับล้อมงล้อแม็กยางสวยครบหมดช่วงล่างนะครับสมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะครับคันนี้นะครับผมเพิ่งเอาเข้ามานะครับวันนี้ให้ลูกค้าได้ลงกันก่อนเลยนะให้ชมกันก่อนเลยนะครับคันนี้นะผมเปิดราคาไว้แค่ 125,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ราคานี้นะครับให้รีบเลยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้นะครับไม่มีบ่อยๆแน่นอนครับเป็นตัวนี้นะเป็นตัว Minor Change นะครับยังไงผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับว่าสวยกริบแน่นอนครับ 0800733492 เบอร์ผมด้านบนนะครับโทรมาได้เลยนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับใครที่สนใจโทรมาติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับคันนี้นะครับไม่ควรพลาดสวยกริบนะครับตรงปกแน่นอนครับโอเคครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ